จริงๆยังมีอาจารย์อีกหลายคนที่ยังไม่เข้าใจ STEAM ศึกษา
เริ่มต้นเราทำไงให้เขารู้สึกสนสนใจก่อน
อันนี้ผม
ค่ะ
นะสนใจอ่าทำไมสนใจ
สนใจแล้วตอนนี้
สนใจมาก
นะ
อ๋ออ๋ออู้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 ผีเสื้อบินได้อู้อู้อู้แบบนี้ผมรู้สึกตกใจอาจารย์วรรณพงษ์ช่วยอธิบายให้เข้าใจ
ถ้าไม่รู้อย่างนี้จะถามไปทำไม
โอเคนะครับการแข่งขันเขียนทันกันไหมบอกหน่อยว่ายังไหว
อันนี้ถ้าคุณ เอ ไอ แล้วเนี่ยผมไม่รู้เอาหน้าไปมุดตรงไหนแล้วนะ
เต็ม STEAM อี พี ที่แล้วถกกันดุเดือดจริงๆกับประเด็น Hashtag ร้อนๆอย่างโรงเรียนขโมยอะไรไปจากคุณ และได้บทสรุปที่ว่าถ้าเราทำห้องเรียนให้มีความสนุก เด็กๆรู้สึกปลอดภัยจนอยากจะเข้าเรียนด้วยความเต็มใจ ความขัดแย้งที่สะท้อนผ่าน Hashtag นี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นอีกก็เป็นได้ อี พี นี้พวกเราจึงอยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านยกคลาสเรียนสนุกๆขึ้นมากางโชว์กันในรายการเต็ม STEAM แห่งนี้
โอ้โห เกิดเป็นครูในยุคดิจิตอลนี่ก็ต้องพัฒนาตัวเองมากอาจารย์เตรียมของอย่างนี้ไปทุกมื้อเลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ใช่ มากกว่านี้เยอะอันนี้คือน้อยมากเพราะทีมทีมงานบอกว่าอย่างนี้ว่าอาจารย์มีเนื้อสำหรับเนื้อที่แคบๆไม่กว้างมากผมก็เออพอสาธิตได้นะครับการเรียนรู้วิถี
อันนี้คือ ค่ะ
STEM อย่างที่บอกครับว่าเราเน้นที่ทักษะการเรียนรู้ไม่ได้เน้นการแบบใส่เนื้อหาเยอะๆอันนี้เหมาะทุกเพศทุกวัยเลยนะที่เอามาเดี๋ยวบอกก่อนทุกเพศ
ค่ะ ทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัย
ทุกวัยนะ
มันถึงสูงวัยเลยใช่ไหมคะ
คือใช่ เราตั้งแต่ต้องให้เด็กๆผู้เรียนเนี่ยได้ทั้ง head ก็คือตัวความรู้
ค่ะ
นะฮะ heart ความรู้สึกมีความสุขสนุกอะไรเงี้ยนะครับสบายๆแล้วก็ hand คือได้ลงมือทำ head heart hand อย่างแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
เราอยากทำให้ห้องเรียนไม่ใช่เป็นสนามรบแต่เป็นสนามแห่งความรัก
ค่ะ
อ่า
นี่รักการเรียนรู้นะฮะไม่งั้นตอบถูกก็แพ้ตอบผิดก็แพ้อะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นก็เลยมีอุปกรณ์ พอสมควรอย่างเช่นเนี่ยคุณครูอาจจะใช้วิกอะไรเงี้ยนะครับนะฮะหรืออาจจะมีแว่นตาอะไรเงี้ยนะครับมีแว่นตาอ่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเริ่มต้นเราทำไงให้เขารู้สึกสนสนใจก่อน
อันนี้ผม
ค่ะ
นะสนใจอ่าทำไมสนใจ
สนใจแล้วตอนนี้
สนใจมาก
นะ จากนั้นต้องสร้างความสงสัย
อ่า
นะนะฮะเราจะมี สนใจ สงสัย สืบเสาะจากนั้นก็ ทำให้มันเป็นชิ้นเป็นอันให้ได้โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆผมลืมไปแล้วผมผมผมขาวก็พอแล้วนะอันนี้อ่ะเพราะฉะนั้นผมมีสามกิจกรรมสั้นๆนะทีนี้
เริ่มสงสัยเหมือนกันค่ะ
ผมก็มีอุปกรณ์หนึ่งที่ราคานิดหน่อยนะครับราคาไม่ถึงสิบบาทด้วยซ้ำไปอ่า
อ๋อ
นะ เดี๋ยวเก็บเงินทีหลังนะครับ
อ้าวเมื่อกี้ยังบอกให้อยู่เลยค่ะอาจารย์ราคาไม่เท่าไหร่
เออ อ่าลองดูครับอ่า อ่าสังเกตนะฮะคือจะเห็นว่ามันเป็นคล้ายๆชิ้นพลาสติก
ค่ะ
และมีตัวยึดอยู่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันจะเป็นรูปเลขาคณิตสังเกตไหมครับนักเรียนก็จะเริ่มสงสัยว่าเออเป็นเลขาคณิตยังไง
เราจะไม่บอกเขาก่อน
วัสดุอ้าวัสดุยังไง
แจกไปงี้แหละอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าเนี่ยนักเรียนทำอะไรได้นะคิดว่ามันคือแล้วมันทำอะไรได้มั่งเห็นแล้วได้นึกถึงอะไรลองทำดูตุ๊ดตุ๊ดสมมติลองลองทำดูลองทำดูปุ๊บอ่าเสร็จแล้วครับบอกว่ามีใครได้อย่างนี้มั่งอ่า
เสร็จแล้วค่ะ
พีระมิด
พีระมิด
พีระมิดเพื่อประหยัดเวลา
ค่ะ
อ่าสมมติได้แล้ว
ประทานให้เลยอ่าสมมติสมมตินะฮะ
สมมติได้แล้ว คิดว่าถ้าเด็กจริงๆเด็ก
สิบปีผ่านไปสิบปีผ่านไป
กำลังหนักใจเลย
เด็ก เด็กจริงๆเขาจะทำเร็วกว่าเรานะคะ
เออใช่ใช่ใช่
กำลังหนักใจเลย
มือไม้เขาจะแบบดีกว่าเราใช่ค่ะ
ครับนะเพราะมือไม้เขาโอเคเลยนะ
อ่า
เราเริ่มนิ้วล็อก
เพราะนั้นอ่ะมันก็เป็นนี้ได้สังเกตแล้วลองส่องดูฮะ
ได้แล้วครับ
ฮะ
อ่าเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ
อ่าเห็นตัวเองครับ
เอ๊ะทำไมพี่ไม่มีเงาอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า เออไม่มีเอาตายละเรารู้ตัวนะ
ไม่ เมื่อกี้ไม่ได้ยกขึ้นมากับไฟโอเคเห็นแล้วค่ะอาจารย์
อ่า อ่า ทีนี้เราสามารถที่เรียนรู้เรื่องของเนี่ยการเกิดภาพเห็นไหมครับการเกิดภาพสะท้อนได้ต่างๆอ่านะครับเด็ก
อืมเงาแสงสะท้อนเอาเงาสะท้อนอ๋อ
อ่า
มือวิทยาศาสตร์การเกิดภาพเนี่ยนะอย่างที่เรามองกระจกเงาเราก็เห็น
ค่ะ
อ๋อแสง
นะแสงมาปุ๊บบางทีแสงเป็นทิศทางแล้วทำให้เกิดภาพ
ค่ะ
นะแล้วแต่เราตั้งวัตถุใกล้หรือไกลมันก็จะเกิดภาพถ้าเขาเรียกว่าภาพจริงมันจะมีฉากรับภาพได้
ค่ะ
เราอย่างเช่นเราใช้โปรเจคเตอร์ก็จะมีฉากรับ
ค่ะ
แต่ถ้าภาพเสมือนคือเราไม่ต้องใช้ฉากรับภาพเราดูเลยเหมือนดูกล้องจุลทรรศน์อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็ดูเลยมันก็จะลอยตรงนั้นทีนี้ถ้าเรายกระดับมันขึ้นไปอ่ะ
ยกระดับอีก
เราจะทำให้เกิดภาพ
ค่ะ
ในอีกแบบหนึ่งอ่าตอนนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีเข้ามาจริงๆมีเยอะแยะมากเลยในอินเทอร์เน็ตนะครับที่พิมพ์ว่าโฮโลแกรมอ่านะครับ
ค่ะ โฮโลแกรมอ่าเพจก็มี
อ่า พอเปิดปุ๊บนะครับมันจะมีโปรแกรมขึ้นอยู่นะเราวางนี่ไปตรงกลางอ่านะครับอ่า อ่าไปตรงกลางรูปเลยนะฮะอ่าตรงกลางรูปแล้วคุณครูสังเกต เข้าไปอีกทีนะว่าเห็นอะไรอ่ายกขึ้นระดับสายตาเลยครับ
อ๋ออ๋ออู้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 ผีเสื้อบินได้อู้
ผีเสื้อบินได้เห็นไหม
คุณท็อปคุณท็อป
อู้อู้
โอ้ยนะ
ใช้คำว่าอู้เลย
อู้
เห็นไหมฮะ
เฮ้ย
โอ้เห็นแล้วค่ะอุ้ยเป็นหัวใจค่ะอาจารย์
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเห็นไหม
เอ้ยมหัศจรรย์
มหัศจรรย์รอหันกระยอมไหม
อ่า มากมากเห็นชัด
เห็นชัดไหมครับ
อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วนกบิน
โอ้มีนกมีนกมีนกอุ้ยไม่ได้แล้วเราต้อง
อ่า
อันนี้เด็กผมอะ
เล่น
เอาละ
สนุกแล้วทั้งวันแล้วสนุกมากเลยผมขอเอาให้นักเรียนผมได้ไหม
ได้ได้เลยครับเนี่ยสมมุตินะฮะอาจจะเห็นไม่ชัดใช่ไหมฮะนี่เป็นเหตุผลว่าเราต้องสร้างมูลค่าเพิ่มมาเราจะทำ
เป็นรางวัล
theater ถ้าผมเอาไว้ในนี้มันก็จะอยู่ในที่มืดถูกไหมฮะพออยู่ในที่มืดปุ๊บมันก็จะเห็นชัดขึ้นอาเนี่ยอ่าผมใส่เข้าไปในนี้อ่าสมมตินะอ่าครูครูท็อปลองดูดูดูผ่านนี่เห็นไหมฮะ
ใช่ครับ อ๋อ่
นั่นเอ๋ต้องเห็นบ้าง
โอ
เห็นไหมฮะมัน้ชัดขึ้นใช่ไหมฮะ
ชัดขึ้นครับ
เพราะมันมืดในนี้ไงมันมืดเออมีคุณเอ๋คนเดียว
มันมืดโอ้โห เออมันเหมือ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 น
น่าจะต้องกลับบ้านช่วยแม่ขายของ
อาจารย์
เหมือน
ครับเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เหมือนโรงหนัง
นะฮะ
อาจารย์
จริงเลย
เห็นไหมครับจากของราคาไม่ถึงสิบบาทเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเขาทำเป็นสื่อนะมันถึงร้อยบาทได้เลยนะอันเนี้ย
อ่าใช่คือถ้าสมมติว่าเรามีความสามารถในการทำโฮโลแกรมใน YouTube เองเราก็สามารถออกแบบเองได้ใช่ไหมครับเป็นตัวการ์ตูนที่เขาชอบโอ
ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับนะใส่แรปได้เลยนะครูท็อปใส่แรปได้เลยโยโย่
้
<laughs> นะครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นคือคือคณิตศาสตร์เรื่องเลขานี่ก็มาวิทยาศาสตร์การเกิดภาพก็มาถูกไหมครับ
ค่ะ
เทคโนโลยีเนี่ยถ้าเขาไม่ชอบเขาก็สืบเสาะไป นะฮะแล้วก็
ค่ะ
engineering เดี๋ยวการดีไซน์เห็นสังเกตไหมฮะเขาก็จะดีไซน์ theater ของเขา
ค่ะ
แล้วถ้าเขาอยากใช้ art ศิลปะมาตกแต่งก็เกิดขึ้นได้
อ่า
อันนี้ STEM แบบเต็ม steam เลยนะฮะ
เต็ม steam ของจริง
นะนะฮะ
ของจริง
เลยค่ะนี่ก็เอ๋ว่าเพิ่มเติมได้อีกค่ะก็คือแต่งเรื่อง
อ่า อืม ใช่ story
เพราะเรามีโรงหนังแล้วเราจะมานั่งดูเฉยๆก็ไม่ได้เราก็ต้องบอกว่ากาลครั้งหนึ่งนานมา
เออ
อ่าจริงใช่ครับ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออถั่วต้มเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นแบบเป็น
เป็น story
อืม
เปลี่ยน
ได้เนี่ย
อืม
จากเพลงเอ้ยผมได้ไอเดียแล้วถ้าอนาคตเนี่ยผมว่าเป็นอาวุธหนึ่งผมใช้เลยผมใช้ไอเนี่ยแล้วก็เล่าเรื่องอย่างที่
เออ
พี่เอ๋บอก
ใช
ก็คือการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
่
นี่ไงก็
ชายกับผู้หญิงกำลังเต้นรำกัน
อ่า
อ๋
อ่า
นะ
อ่าแม้พอครูเอ๋พูดอย่างนั้นการทำงานร่วมกันมันดีอย่างเงี้ย
อโหเด็ก ค่ะ ค่ะ
มันมันเติมเต็มไอเดียมันช่วยๆกันตกแต่งนะครับแล้วมันก็จะดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ ใช่
นะถ้าทำคนเดียวมันอาจจะคิดแบบนึงถูกไหมผมทำคนเดียวผมคิดไปเส้นทางหนึ่งพอหลายๆคนเอออันนู้นสิอันนี้สิอันนี้เป็นความสวยงามของการเรียนรู้
อันนี้จะไปขายหน้าโรงเรียนใช่ไหมคะเนี้ย
ครับ
ใช่เดี๋ยวผมได้ช่องทางทำ
อันนี้ต้องไปขาย
แพ็กเกจ
มาหากินเพิ่ม
เดี๋ยวอาจารย์ท็อปก็จะควักออกมาลูกอ่ะใครอยากเอากลับบ้านไปเล่นเลยอย่างเงี้ย
เขาเรียก learning package อ่า อันนี้ให้เอากลับเลยนะให้กลับเลยนะครับ
โอ้ขอบพระคุณ
อุ้ย
อ่าให้
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
กลับครับนะโอเคนะครับใช้
โอ้ขอบคุณครับ
อุ้ยแต่ว่าจริงๆถ้ามองดูแล้วมันคืออุปกรณ์ที่ง่ายมากๆนะแต่มันได้ไอเดียสูงมากนะคะ
ถูกและดีต้องบอกก่อนฮะอันนี้มันไม่ได้เป็นโฮโลแกรมแบบ advance ขนาดนั้นอันนี้ใช้หลักการสะท้อนทั่วไปแต่โฮโลแกรมจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเทคนิคการใช้เลเซอร์ฉายภาพเมื่อก่อนภาพเป็นสองมิติถูกไหมฮะเขาจะเก็บทุกด้านแล้วเก็บไว้เพราะนั้นแล้วเอาข้อมูลตรงนี้มาบันทึกแล้วฉายกลับไปนะฮะ
ทุกด้านอ่า คือถ้าเราเปิด YouTube ดูเนี่ยเราก็ดู
แบบ
อ่ารู้รู้สึกไม่อิน
อะไรเนี่ย อะไรมันคืออะไรอะไรเงี้ยจริงๆก็เป็นการตั้งคำถามให้เด็กได้เหมือนกันว่าอ่ะเราเปิดซิคำว่าโฮโลแกรมเด็กๆคิดว่าแบบเขาทำมาทำไมแล้วก็ค่อยเฉลยว่าเอ้ยจริงๆเรามีวิธีการในการที่จะดูมันแล้วก็จะเกิดความ
อ่า ครับ ครับ
Amazing มากขึ้นแล้วก็มีความหมายว่าอ๋อก็จะเข้าใจได้ว่าอ๋อมันต้องทำแบบนี้
ครับ นะครับด้วยเวลาจำกัดเดี๋ยวผมต้องขยับไปนิดนึง
<laughs> มันสนุกมากค่ะอาจารย์หมดชั่วโมงยังได้
อ่ะอันนี้ถ้าถ้าเรามอง อ่าเป็น STEM แล้วก็ใช้หลักของฟิสิกส์นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างพวกนี้นะครับอ่านี่เป็นของไอ้นี่เรื่องปกติอย่างพวกนี้ อันนี้ผมทำให้ดูตัวอย่างสังเกตเราเรียกว่าหน้ากากซูโม่ The Mask Sumo หน้ากากประจันบาน นะเราแค่ใช้การต่อวงจรง่ายๆมีถ่านเหมือนเราต่อไฟฉายฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราใช้แผ่นซีดีที่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้ว
ค่ะ
แล้วมอเตอร์ที่เราหาซื้อได้ทั่วไป
ค่ะ
เราเอาแค่ถ่วงให้มันหนักๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วค่อยๆเด็กว่าอย่าทำ The Mask Sumo หน้ากากอะไรสมมติหน้ากากครูท็อปก็หน้าครูท็อปก็จะอยู่บนนี้
ค่ะ
เราก็เปิดสังเกตนะครับมันจะสั่นสะเทือน แล้วมันก็เคลื่อนที่ได้อ่าตกใจเลยคุณท็อปตกใจนะฮะนะครับแต่กติกาเวลาเราให้คือให้แต่ละกลุ่มทำสองอันแล้วมา
อ๋อ
battle กัน
อ๋
อ๋อประจัน
เราจะมีเวที
อ
บานบาน
อยู่ข้างบน อ่าต้องอ่าแล้วใครตกคนนั้นแพ้อ่า
เหมือนกับของเล่นเด็กอันหนึ่งในสมัยก่อนเป็นลูกข่าง
อ่านะ สังเกตถ้าเขาดีไซน์ไม่ดีอะอย่างนั้นดีไซน์ดีมันจะหมุนอย่างนี้ถ้าดีไซน์ไม่ดีมันจะเดินตกเองเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ มันจะไปทาง ทางเดียวเลยอ๋อ
อ่าเห็นไหมฮะอันนี้เป็นเทคนิคการแก้ปัญหาหน้างานว่าถ้าเขาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาแก้ปัญหาดีให้มันมีจุดหมุนแล้วมันก็อยู่อย่างนี้
เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของนี่เลยผมเคยดูรายการที่มันเป็น robot แบบรถแบบสู้กันอะแบบว่า
ครับครับ
อ่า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  fighting robot เออ
เออ ใช่ใช่
ครับ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆหลักการพื้นฐานแต่ว่าฝึกให้เด็กได้ได้ดูปัญหา
ปัญห
แล้วก็
ค่ะ
า
วิเคราะห์แก้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะใช้ดินน้ำมันถ่วงหรือขยับขาต่างๆให้มันแบบ
อ่า ค่ะ
ให้มันติดชึ่งติดชึ่งอยู่กลางเวทีเป็นต้น
อ๋อ
นะแทนที่จะจะสอนได้ต่อไฟฟ้าเฉยๆ
ค่ะ
แต่เราบูรณาการสิ่งเหล่านี้มาทำให้เกิดมี story มีเรื่องราว
อืม
มีกติกาการแข่งขันคือจริงมันใช้มันใช้ต้นทุนทางปัญญาของเราที่ที่เยอะหน่อย
ค่ะ ใช่ใช่
แต่ว่าพอเราคิดตั้งแต่ระดับว่ากิจกรรมเป็นยังไงเอาวัสดุที่มาใช้เป็นยังไงปุ๊บมันจะค่อยๆถูกลงถูกลงมีอะไรเงี้ยเข้ามาคือคือ
ค่ะ อ่า
STEM เป็นไม่ได้ห้าอย่างนะครับ STEM อาจจะเป็น ดี ไอ วาย ก็ได้ do yourself ใช้วัสดุอะไรต่างๆมาก็ได้ STEM จะเป็นการทดลองก็ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูต่อไปนะครับ
ค่ะ
STEM จะเป็นการ explore ไปสำรวจก็ได้อย่างออกไปเนี่ยข้างหน้ามีแมลงกี่ชนิดมีต้นไม้อะไรต่างๆ STEM จะเป็น challenge การแข่งขันก็ได้ และ STEM จะเป็นเขาเรียก project ก็ได้ project base ที่เด็กเป็นตั้งทำโครงงานต่างๆอ่ะต่อไปออกแนวสารเคมีมั่งอ่านะครับออกแนวโอเค
อ่า ชอบชอบชอบ
ทีนี้อ่าจะรบกวนถามท่านทั้งคู่ว่าในนี้คืออะไรครับ
อ่ะอาจารย์ท็อปตอบก่อน
น้ำ อันนี้น้ำตาลครับผมเกล็ดแบบ
อ่า
อ่าน้ำตาลจริงๆน้ำตาลมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าซูโครสนะครับสุตอบถูกนะครับเก่งมาก
นี้น้ำตาลครับ <laughs> ขอบคุณครับต้องขอเงิน
เห็นไหมครับอ่านะฮะ
เงินเงิน
อ่าต้องขอเงิน
รางวัล
หยวนเงินหยวน
เงินหยวนเงินหยวนนะฮะนะอ่ะอ่ะต่อไปครับไอ้นี่คืออะไรครับ
เกล็ดมันดูเหมือนไม่ใช่น้ำตาล
ละเอียดกว่า
ใช่ครับ
นี่ชื่อวิทยาศาสตร์ว่าโซเดียมคลอไรด์
เกลือ
อ๋อเกลือเกลือแกง
เกลือ เกลือแกง
ทำไมมันไม่
เกลือ
เกลือ
ได้กลิ่น
แกง
แกง
เกลือเลยอาจารย์
โซเดียมคลอไรด์
อันนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับอ่าท่านคิดว่าให้คนละอันเลยท่านคิดว่าคืออะไรเป็นของที่เด็กๆทุกคนน่าจะเคยใช้
แป้งเด็กเหรอคะ ไม่ใช่สิ มันไม่มีกลิ่นแป้งอะ
กลิ่นมันคุ้นมากเลย
เฮ้ยคุณคุณใช่ไหมฮะลักษณะ
นมนมนม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อ่าอันนี้ห้ามชิมนะห้ามชิมเด็ดขาด
เกือบแล้ว
แสดงว่ากินไม่ได
เขาของใช้ไม่ใช่ของกินลองลองจับ
้
แล้วกลิ่นมันคุ้นมาก
ดูฮะลองจับที่
อาจารย์ไม่อาจารย์ไม่แกล้งเราใช่ไหม
เลย
ไม่ไม่ไม่แกงฮะอันนี้
ปล่อยให้เราดมซะขนาดนี้แล้ว
เด็กทุกคนน่าจะเคยใช้
อันนี้ตุ่นเขาเรียกเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุหลายคนก็ใช้
แพมเพิร์ส
ถูกต้องครับ
โพลิเมอร์ที่อยู่ในแพมเพิร์ส
สิ่งที่ใช้ถูกต้อง
โพลิเมอร์
เกือบจะกินแล้ว
โซเดียมโพลีอะไคเลต
เดี๋ยวมันไปพองอยู่ในท้อง
แล้วดูความมหัศจรรย์ของมันนะคือบางทีตัวมันเองเราไม่รู้แต่เราดูคุณสมบัติมันครับมันทำครูท็อปอ่าลองใส่น้ำไปสักประมาณแถวๆนี้นะ
อ่ะอ่ะครับโอเคครับผม
อ่า ทำไมมันถึงพิเศษลองใส่ดู
อุ้ย
หุยทำคอนเทนต์แล้วต้อง
แรปเลยค่ะแรปเลยค่ะ เห็นอะไรแล้วแรปเดี๋ยวนี้
เห็นแบบนี้ผมรู้สึกตกใจมันฟูมันฟูขึ้นมาแบบนี้ได้ยังไง
เออเอาต่อต่อครับ
อาจารย์วรรณพงษ์ช่วยอธิบายให้เข้าใจว่ามันจะฟูแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่
โอ้โหเก่งมาก
ถ้าไม่รู้อย่างนี้จะถามไปทำไม
ก็รออาจารย์มาอธิบาย
<laughs> ควรจะเริ่มรายการกันใหม่ไหม
อาจารย์ไม่เคยแรปกับผม
ไม่เออนะอ่ะคือเราสามารถที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของสารได้
เอาแล้วเอาแล้ว
อืม
ค่ะ
แต่อันนี้มันไปยึดโยงกับเนี่ยนะครับพวกหิมะเทียมนะครับ
อ๋อ
หิมะเทียมนะเนี่ยแล้วจริงๆเวลาเขาแข่งสกีอ่ะนะฮะระดับโอลิมปิกอ่ะเขาก็ผสมพวกนี้ไปด้วยเพราะว่าเพราะว่าหิมะจริงๆมันจะนุ่มเกินไป
อ๋อ ใช่ ค่ะ
เขาจะใส่นี้ผสมให้มันมีความแข็งพอเหมาะถ้าเคยเห็นเหตุที่น้ำมันรั่ว
ค่ะ
เขาก็จะใช้สารประมาณนี้ในการดูดดูดซับน้ำมัน
อ
ดูดซับน้ำมันนะก็คือดึงเข้ามาเป็นต้นนะครับ
ืม อ๋อนี่แหละการแก้ไขปัญหาเนาะ ถ้าเรารู้คุณสมบัติของมันเราก็สามารถที่จะไปใช้ในการแก้ไขปัญหาได้เพราะฉะนั้นการที่เราใช้สื่อต่างๆเหล่านี้นะคะ
นะ อืมครับ จริงๆตอน ครับ
สอนเรื่อง STEAM ศึกษาเข้าไปในห้องเรียนเนี่ยค่ะ
ครับ
มันก็น่าจะช่วยให้เด็กๆเขาตื่นเต้นขนาดเรายังตื่นเต้นเลยเนาะ
ใช่ใช่ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เรารู้สึกว่ามัน enjoy เลยเด็กเขาตื่นเต้นง่ายกว่าเราอยู่แล้วเพราะว่าประสบการณ์เขายังไม่ค่อยเห็นอะไรเยอะ
แล้วทุกๆอย่างก็สามารถไปเชื่อมโยงกับบทเรียนของคุณครูได้ด้วย คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็คงได้ไอเดียหลายๆอย่างนะคะ ด้าน STEAM ศึกษา แล้วก็การทำกิจกรรมสนุกๆในห้องเรียนกับน้องๆ แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยในตัวนะคะ ทีนี้คุณครูท็อปได้ไปด้วยเลยใช่ไหมคะ
อ่าได้ไอเดียเยอะเลยครับนักเรียนผมเตรียมตัวเลย
<laughs> แล้วได้ของกลับบ้านอีกนะคะไปสอนนักเรียนต่อ
ใช่ครับผม
อีกอันนึงที่เป็นกิมมิคของครูท็อปเวลาสอนเด็กๆในห้องเรียนซึ่งเอ๋มองว่ามันก็เป็น
อ่าครับผม ใช่ครับ
STEAM ศึกษาอย่างหนึ่งเนาะ
ก็อย่างเมื่อกี้นี้ที่ครูท็อปบอกว่าเวลามีมีชิ้นงานมาปุ๊บแล้วก็ใส่ความเป็นดนตรีไป
อ่
อ่า
มันก็จะเป็นจริง
าส่งเสริม
STEM บวก music STEM บวกแรปอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่เราจะเรียก
อ่า อ่า
คราวนี้เราสองคนต้องเป็นนักเรียนแล้วค่ะอาจารย์
เป็นนักเรียน
<laughs> แล้วก็ให้ครูท็อปเป็นเป็นผู้สอนด้วยค่ะ
ครับผม ปกติแล้วเวลาคุณครูเข้าไปในห้องเรียนเนี่ยก็จะพูดทั่วไปอ่ะสวัสดีนักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยกันแต่ผมก็จะมีวิธีการพูดอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้นักเรียนเนี่ยสนใจฟังเพราะการพูดมันแปลกแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมีการเรียนวิชาภาษาไทยเล็กน้อยคือการเขียนสะกดคำแต่ผมจะมีกติกาเพิ่มเติมก็คือว่าผมจะลองแรปไปด้วย
ค่ะ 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 อ่า
แล้วผมจะพูดทีเดียวมีทั้งหมดห้าคำ
อุ้ย
ผมพูดคำไหนต้องเขียนให้ทันและถ้าเมื่อผมจบแรปแล้วเขียนได้กี่คำก็หยุดที่เท่านั้นเขียนเลขหนึ่งถึงเลขห้าร้อยเลยก็ได้ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสีย
อุ้ย เออ อุ้ย อาจารย์ดูแข่งขันจังเลยอะอาจารย์ดู
เวลา
feel แบบตั้งใจ
ไม่ ผมเขียนตัวเลขเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดผมจำได้แล้วคือตัวเลข
เขียนตัวเลขรอ โอเคนะครับการแข่งขัน มา ห้าคำนะครับผมฟังให้ทัน และเขียนให้ได้ถ้าใครได้เยอะสุด แปลว่าเก่ง <laughs> ขอเริ่มการเขียนสะกดคำสุดช็อกเปิดคำที่หนึ่งด้วยคำว่าล็อกล็อกล้อล็อกรถล็อกบ้านก็คือล็อกไปคำต่อไปแล้วนะอย่าพึ่งล็อกคำที่สองก็คือน้ำแข็งใสร้อนแบบนี้ลองกินน้ำแข็งไหมเขียนทันกันไหมบอกหน่อยว่ายังไหวเขียนให้ถูกแบบไม่ต้องแก้ไขคำที่สามคือคำว่าคะทาเขียนไวไวกำลังหมดเวลาคำที่สี่ก็คือคำว่าโบเขียนได้เลยอยากให้ทุกคนโชว์คำที่ห้าคือคำว่ามัคคุเทศก์คือคนที่นำทางท่องเที่ยวทั่วประเทศจะแลบจบแล้วเกมนี้คงจบตาหมดเวลาแล้วทุกคนจงวางปากกา
หายไปหนึ่งคำอ่ะ ไม่ได้รู้เลยว่ามันคือคำอะไรอ่ะ
โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็จะมาตรวจกันเดี๋ยวโชว์ให้กล้องดูหน่อยว่าเขียนเป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยผิดอยู่ดีอ่ะ
<laughs> โอ้ตอนนี้นะครับก็
ตอนนี้ไม่ได้อายการสะกดค่ะอายลายมือ
ลายมือเพราะเป็นความเร็วเข้าใจครับ
โอ้อัน อันนี้ถ้าคุณ เอ ไอ แล้วเนี่ยผมไม่รู้เอาหน้าไปมุดตรงไหนแล้วนะ
โอเคครับผมก็คำว่าล็อกนะครับผม คำที่หนึ่งนะครับคนที่ได้คะแนนไปนะครับมีแค่คนเดียวเท่านั้นครับก็คือ
ขอ ขอกระดิ่งครับ
<laughs> ขอก็ดีคนที่ได้คะแนนไปนะครับคำว่าล็อกนะครับคนที่ถูกต้องมีคนเดียวก็คือ พี่เอ๋ครับผม
เย
คำว่าล็อกนะครับต้องใช้กอไก่เป็นตัวสะกดนะค้รับผมให้จำว่าเวลาเราไม่ล็อกบ้านเรากลัวขโมยเข้าบ้านไหมครับ
้ เย ถูกด้วย กลัวค่ะ
กลัวครับกอไก่ย่อมาจากคำว่ากลัวจำไว้
กลัวจริงๆด้วยแหละก็กอไก่กลัวนะอืม
<laughs> กลัวว่าจะถูกล็อกอ่าแล้วเวลาเราไม่ล็อกบ้านเรากลัวขโมยเข้าบ้านไหมครับ
กลัวค่ะก็มาจากกอไก่เราเลยต้องล็อก
อ่าใช้กอไก่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลักเนี่ยมันคือตัว L O C K ก็คือตัว K เนี่ยราชบัณฑิตยสถานบัญญัติไว้ว่าตัวสะกดที่เป็นตัว K ต้องใช้กอไก่
อ่
เราจะเสริมนักเรียนแบบแบบนี้ แต่วิธีการจำอาจจะจำว่าเอ้ยกอไก่ย่อมาจากกลัวนะถ้ามันไม่ล็อกบ้านกลัวหรือเปล่าคงไว้เข้าบ้านคำที่สองนะครับน้ำแข็งใสซึ่งอ๋อต้องมีคนถูกต้องมีคนถูกหนึ่งคนเพราะว่าจะมีคนหนึ่งใช้ใสไม้มะลายกับอีกคนหนึ่งใช้ใสไม้ม้วน
อ๋อดีจังเลย <laughs> เชื่อว่าเราถูกแน่นอน อ่าอ่า
และคนที่ถูกต้องขอแสดงความยินดีกับ พี่เอครับผม เพราะว่าน้ำแข็งใสต้องใช้ไม้มะลายครับผมผลน้ำแข็งใสเนี่ยใสไม้ม้วนเนี่ยเราอาจจะสอนนักเรียนได้เพราะว่าเราอาจจะเข้าใจว่าทุกคนเข้าใจว่าน้ำแข็งใสมันคือน้ำแข็งสีใสๆอ่ะอ่าและทีนี้เนี่ยมันไม่ใช่ใสแบบสีใสมันคือใสด้วยการใสก็คือสมัยก่อนเราใช้น้ำแข็งมือแล้วก็ใสกับม้าใส่น้ำแข็งให้เป็นเกล็ดออกมาเดี๋ยวนี้มันเป็นเครื่องบิงซูเด็กอาจจะนึกภาพไม่ออกเราอาจจะสอนประวัติศาสตร์ในเรื่องของอาหารกับเด็กด้วยส่วนคำที่สามนะครับพี่เอ๋ไม่ทันแน่นอนไม่ได้คะแนนไปในข้อนี้นะครับส่วนอาจารย์วรรณพงษ์เขียนคาถามาแล้วนะครับคาถาที่เป็นคาถากรหรือว่าที่เราเป็นไม้
อ่า ใสๆอ๋อ ค่ะ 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 เออมันฟังไม่ทันนะ คาถาอาจารย์เถียงคาถาเนี่ย
เออ อาจจะเร็วไงเพราะคำหลังๆนี่ผมจะให้เร็วมากครับก็คือไม่มีคนถูกครับผมคำว่าคาถาเนี่ยคนจะเขียนเป็นทอมนโทซึ่งจริงๆแล้วต้องใช้ทอทหาร
ค่ะ
แต่วิธีการจำผมมีอย่างหนึ่งก็คือคาถาเนี่ยอยากจะให้มันสวยมันแตกได้ไหมครับ
แตกไม่ได
แตกหักได้ไม่ได้แตกหักไม่ได้
้ไม่ได้
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ตรงคาถาเนี่ยต้องอย่าใช้ทอมนโทเพราะมันหัวมันแตกต้องใช้ทอทหารใช่ครับต่อไปข้อสี่นะครับเขียนเหมือนกันเลยครับผมแสดงว่าต้องได้คะแนนเท่ากันแน่เลยแต่ไม่ใช่ครับผิดทั้งคู่
อ๋อหัวแตก ไม่ได้คะแนนทั้งคู่เออ
ผิดทั้งคู่เลยเพราะว่าต้องโบเนี่ยไม่มีตัวการันไม่มีวอแหวนแล้วมัคคุเทศนะครับเขียนเหมือนกันเลยนะครับผมก็คืออานอนหนูการันนะครับซึ่งทั้งคู่
วอแหวนกลัน
ผิด
ผิดครับ
ไม่มี
อ้าว
ผม
นอนหนูกะลันนะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะใช้นอนหนูการันคือเหมือนเทศพระ
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีไม่มี
ซึ่งซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยต้องเป็นเปลี่ยนจากนอนหนูการันเป็นกอไก่ครับจะมีวิธีจำแบบนี้ครับมัคคุเทศก์คือคนที่นำเที่ยวนำทางใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
เวลาคนนำต้องอยู่ข้างหน้าข้างหลังครับ
ข้างหน้า
ข้างหน้าแล้วกอไก่ครับพยัญชนะกอไก่อยู่ตัวแรกจำแบบนี้ครับผม
อยู่ตัวแรกอ่าโอ้
ช่วยซูมข้างในผมหน่อยโอ้ไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเลยเนี่ย
จริงเหรออาจารย์ศูนย์จริงๆเหรอ
เออใช่ ใช่ครับผมศูนย์
อ๋อเป็นคนที่เรียนเก่งมาโดยตลอดแล้วก็ไม่เคยได้คะแนนศูนย์ใช่ไหมคะ
โอ้แบบเปิดโลกเลยเนี่ย
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะมาถึงที่มาของตรงนี้ค่ะทำไมถึงเราถึงได้คิดเรื่องจะแรปให้เด็กๆฟังเหมือนอาจารย์บอกมันดูแบบเด็กเดินเข้ามาเอ้าทำไมพูดภาษานี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้รู้จักแรปมากนักรู้จักว่าการร้องเพลงเร็วๆแบบนี้มันคือการแรปตอนนั้นผมสอนภาษาไทยป หก ผมให้แต่งแต่งกลอน
ค่ะ
สุนทรภู่ก็ต้องแต่งกลอนปรากฏว่านักเรียนเขาสนุกเขาส่งกระดาษกันส่งกระดาษกันแล้วผมก็ไปเดินไปดูว่าส่งกระดาษอะไรกันทำไมไม่ยุ่งกับชิ้นงานตัวเองปรากฏว่าเขาส่งกระดาษกันอ่ะเป็น
ค่ะ
rap battle
อ๋อ
คือเป็นเนื้อหา
โอ้โห
แต่งว่ากันเป็นคำหยาบคายนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าค่ะค่ะเก่งเชียวอย่างนี้
อ่าใช่เก่งมากแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีคำหยาบนะผมเห็นว่ามันเป็นปัญหา
ค่ะค่ะ
แต่ผมมองข้ามว่ามันเป็นปัญหาที่มันต่อยอดได้นะมันมีฉันทลักษณ์มันมีความคล้องจองแต่มันไม่ใช่แบบฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพ
ค่ะค่ะ
มันเป็นฉันทลักษณ์แปลกๆถามว่าอ่านแล้วมันคล้องจอง
อืม
เราก็ต้องทำหน้าที่คุณครูว่าอบรมไปว่าเออเวลานี้มันไม่ใช่แบบนี้นะการเขียนคำหยาบในห้องมันไม่น่าจะเหมาะอ่ะแต่เราเอาปัญหาเนี่ยไปถามกับเพื่อนครูคนอื่นก็ได้คำตอบมาว่าอ๋อช่วงนี้มันมีรายการ
ค่ะ
Rap Battle อยู่
อ่า
แล้วมันกำลังฮิตในหมู่วัยรุ่นในหมู่คนแบบที่มันเป็นกระแสอยู่ก็เลยไปฟัง
ค่ะค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองเด็กชอบเพราะว่ามันมีการพูดกันเป็นทำนองด้วยหนึ่งสองมันเป็นเรื่องของการแรปได้ปลดปล่อยสักอย่างหนึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเด็กชอบตรงนี้ตอนนี้กระแสมาก็เลยไปศึกษา
อืม
ได้ศึกษาไปฟังฟังแล้วก็เอามาแต่ง
ค่ะ
ในบทเรียนครั้งแรก
อยากรู้บรรยากาศวันนั้นเลยเข้าไปแล้วเป็นไงอาจารย์
เอาบรรยากาศแล้วมันก็จะเป็นบรรยากาศที่ใช่ครับปกติผมเป็นคนสอนหนังสือด้วยความสนุกสนานอยู่แล้วจะมีลูกเล่นมีเกมอะไรให้นักเรียนมีส่วนร่วมอะไรเงี้ยจะเช็คนักเรียนที่เรียนอยู่ตลอดแล้วคราวนี้ผมก็เปิดเข้าไปด้วยการร้องอ่าเช็คชื่ออ่าแนะนำนักเรียนอ่ะคนนี้มาไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เฮ้เฮ้เฮ้
งงเลย ค่ะ เช็คชื่อ <laughs> สนุกมากเป็นการเช็คชื่อที่สนุกที่สุด
สนุก ใช่เป็นการเช็คชื่อที่สนุกทีนี้ผมได้โจทย์ว่าผมย้ายวิชาสอนไปสอนวิชา Social Study ก็คือวิชาที่เรียนสังคมเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษแล้วผมดู textbook แล้วรู้สึกว่าโอ้โหศัพท์มันจำเยอะมากเลยอะไรเงี้ย
ยากด้วย
ผมไปฝึกเพิ่มเติมและคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับการใช้ในเรื่องของทักษะความรู้ความจำความเข้าใจ
อืมอ่าค่ะ
ก็เลยลองไปแต่งเป็นเนื้อเพลงดูแล้วก็มาใช้แล้วมันก็ประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆมี feedback ที่ดีว่าเราเห็นด้วยการสังเกตว่านักเรียนชอบนักเรียนมีส่วนร่วมกับการเรียนมากขึ้นนักเรียนรู้สึกสนุกแล้วก็
อื ม อืม
ถามว่าวันนี้ร้องเพลงไหม
<laughs> ใช่
ใช่
ใช่วันนี้จะได้ร้องเพลงหรือเปล่า
วันนี้จะร้องไหมบางวันมันก็เอาเวลาไม่รู้ทันไหมนะแต่ก็จะพยายามนะทีนี้ feedback นักเรียนดีแล้ว feedback ผู้ปกครองก็จะมีแบบว่าขอบคุณเพลงมากเลยนะที่ทำให้แบบมันร่นระยะเวลาในการทบทวนบทเรียนอะไรเงี้ยครับผมก็เป็น
จำได้ อื ม
feedback ที่ดีแล้วมันสามารถพิสูจน์ให้นักเรียนเห็นได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องแต่งเป็นคำหยาบคายเสมอไปเราสามารถทำให้มันสร้างสรรค์ได้อยู่ในบริบทในกาลเทศะที่มันสมควรแล้วไม่ได้ผลักว่ามันเป็นปัญหาไม่ได้จัดว่าเธอทำแบบนี้มันแย่มากเลยนะเราคิดว่า
อ่า ค่ะ อืม
นักเรียนชอบอะไรเราก็ไปทำในสิ่งที่นักเรียนชอบ
ค่ะ มันกลายเป็นเขาเรียกว่าวัฒนธรรมใหม่ในการเรียน <laughs> วัฒนธรรมใหม่
ใช่ใช่ใช่กลายเป็นว่าทักษะใหม่อะไรเงี้ยอ่า
ในการท่องจำแต่จริงๆเอาจริงๆมองเห็นบางอย่างที่มันน่าสนใจก็คือว่าท็อปไม่ได้มองว่าสิ่งที่เด็กทำนั้นก็คือเด็กอ่ะเนี่ยก็คือเด็กๆอ่ะเล่นกันแบบนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เด็กทำกลับมาสอนเราเราเรียนรู้ใจเขาว่าเออเขาใช้วิธีนี้เขาชอบแบบนี้แล้วเราก็กลับมองว่ามันเป็นประโยชน์ในการที่เราจะเข้าถึงเขา
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
แล้วเมื่อเรานำไปใช้กับเขามันก็เข้าถึงได้จริงๆหนึ่งเขาชอบและเอกว่าเขาเองจะสามารถเป็นผู้สร้างสรรค์ได้จากผู้รับสารมาเป็นผู้ที่สามารถจะส่งสารได้ในเนื้อหาที่เขาเรียนรู้ไปมองว่ามันประสบความสำเร็จในระดับที่เรียกว่ามากกว่าการเรียนรู้ธรรมดาแล้ว
อืม ใช่ครับเหมือนกับว่าต้องขอบคุณนักเรียนนะเพราะว่าบางทีเราก็เรียนรู้จากนักเรียนมันทำให้เรามีอาวุธหรือมีทักษะอีกอย่างหนึ่งในการสรุปใจความสำคัญอย่างที่อาจารย์วรรณพงศ์อธิบายเรื่อง
ค่ะ
STEAM มาอย่างเงี้ยผมก็ฟังฟัง แล้วผมแต่งเสร็จเลยหมายถึงผมแต่งแรปเป็นเสร็จเลยว่า
อ่า
STEAM คืออะไร
โอ
ใน้ช่วงที่อาจารย์เตรียมของอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้
เออผมก็เลยรู้สึกว่า
เราเราก็อยากฟังนะ
จริง ๆ เอาตอนจบก็ได้นะ จบจบไอ้นี่อ่าแล้วก็
อ่าอ่าได้ได้โหยสุดยอดเลยค่ะวันนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นการเปิดรายการเต็ม STEAM แบบเต็ม stream จริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับอาจารย์วรรณพงษ์แล้วก็ครูเท้าขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณเช่นกันครับ
แล้วก็หวังว่านะคะรายการของเรานะคะจะช่วยต่อยอดสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะสามารถทำความเข้าใจ STEAM ศึกษานะคะแล้วก็นำไปใช้กับชีวิตประจำวันรวมไปถึงการเรียนการสอนนะคะได้ในทุกมิติของชีวิตเช่นกันค่ะวันนี้นะคะต้อง ลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ช่อง BSTEAM แล้วก็รายการของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับครับ
อ่ะขอฟัง
อ๋อ ขอฟัง
ขอฟังเลยค่ะอาจารย์
ต้องเปิดบีทไหมครับ โอเคครับผม
เราสองคนก็ยุคแรปเหลือเกินนะเนี่ย
อืม โย โย
ขอบคุณอาจารย์
ไม่ได้
STEAM คือการบูรณาการองค์รวมให้เหมาะกับการเรียนรู้นุกนี้ให้สมควร ตัว S คือ Science คือวิทยาศาสตร์ ให้เด็กๆ อยากเรียนรู้ตั้งคำถามอย่างฉลาด ตัว T stand for Technology เป็นสิ่งที่เราต้องใช้อยู่ทุกที่ ตัว E Engineer หลักทางวิศวกรรม แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบเราต้องทำ ตัว A คือ Art มีศาสตร์ต้องมีศิลป์เพิ่มความพอใจไม่ให้แข็งเป็นหิน ตัว M คือ Math คือวิชาคณิตให้ทำงานมีตรรกะเสริมสร้างวิธีคิด
โอ
ประมาณนี้ครั้บ
สุดยอดเลยค่ะ
ก็ที่แต่งมา